สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับเนาะ หวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะฮะสลับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นในสูตร2ตัวเนาะหลายๆท่านก็โชคดีนะฮะซึ่งในงวดที่แล้วนี่ก็เข้าไป2สูตรนะครับเนาะเกือบเข้า3สูตรแล้วนะครับนั่นแหละนะสูตรหวยมีเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนไปแล้วกันช่วงเวลาที่มันหลุดยาวๆนี่ก็เคยมีเหมือนกันนะครับเนาะช่วงเวลานี้มันเข้าก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกต่อเนื่องแล้วกันนะฮะสลับในล่าสุดในหวยลาวนะครับสรุปก็เข้าเนาะสรุปเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะนี่ สรุปเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะในชุดเต็มๆนะครับส่วนในน้อยๆชุดนี้ก็ รอก่อนนะในน้อยๆชุดนะครับรอติดตามแล้วกันนะครับเนาะใครอยากได้แผ่นนะครับฟ้าๆแบบนี้เนาะแนวทางแผ่นจริงๆนะฮะของผมต้องเป็นแผ่นแบบนี้นะฮะถ้าเป็นแผ่นอย่างอื่นนี่ก็คือของปลอมนะครับไปติดตามของปลอมไม่เข้านี่อย่าว่ากันเด้อนะครับเนาะใส่รูปผมนี่นะครับก็ไม่ใช่แผ่นจริงๆนะถ้าแผ่นจริงๆต้องเป็นแบบนี้สีแบบนี้ตัวหนังสือเขียนแบบนี้นี่เน้นๆ3คู่นะฮะใครอยากได้แผ่นแบบนี้รอติดตามเร็วๆนี้นะฮะได้แน่นอนได้ดูได้รับชมกันแน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะติดตามกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางแบบนี้นะครับเนาะรอติดตามเร็วๆนี้นะครับเนาะ มาดูในสูตรกันนี่ฮะสูตร2122แล้วก็สูตร2ตัวนะฮะ6ชุดเนาะ นะฮะก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับผลในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปนะครับก็จะเป็นเนาะในที่ ก็มันออกเบิ่น11อีกนะนี่นะครับเนาะ50นะครับ8112เนาะ สูตรนี้ก็เข้ามา2งวดแล้วเนาะแต่ในสูตรนี้นะเข้าไป3งวดเนาะหลุดซะแล้วนะครับสลับมาให้สูตรนี้เข้าบ้างเนาะ <laughs> นะสลับกันเข้านะครับ สูตร2122ก็ใช้ต่อเนาะมันไม่เข้ามันก็ยังมา เลขเด่นอยู่เนี่ยมาทั้ง1ทั้ง2นะฮะ สูตร2122ขั้นตอนสูตรนะครับก็สูตรเดิมเลยเนาะ ช่วงนี้สูตร2ตัวก็เอาสูตรเก่าก่อนเนาะหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปแล้วกันนะใครอยากได้สูตรใหม่นะครับเนาะก็ผลในงวดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นที่ใน5 5 0 8 1 1 2 5 0 8 1 1 2นะครับเนาะหาในที่ในหลัก10ก็จะนำนะฮะในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9เนาะหลัก10คูณ2นะฮะหลักหน่วยก็จะ คูณด้วย2นะครับ0คูณได้เป็น0นะฮะ1 2ได้2 2 2เป็น4นะครับจับบวกกัน2บวกกับ4ก็จะเป็น6ส่วนบอกเพิ่มแต้มนะ6ก็จะเป็น7นะครับเนาะส่วนในที่ในหลัก หน่วยนะครับก็นำหลักแสนตัวเดียวเลยนะคูณด้วยเลขคงที่9 9 5เป็น45นะครับก็จะนำ5ตัวนี้นะครับไปเพิ่มแต้ม1แต้ม นะฮะแล้วก็ลดมานะครับ2แต้มก็เป็นในที่ได้4แล้วก็3นั่นแหละนะครับก็จะเป็นนะครับสำหรับในที่ในสูตร21นะครับเนาะมีสูตร21แล้วก็ต้องมีสูตร22นะครับเนาะ2 1 2 2ควบคู่กันไปนี่แหละนะครับ สรุปก่อนสูตร21นะครับหลัก10ก็จะเป็นนะครับในที่ใน6กับ7เนาะ หลักหน่วยเป็น3 4 5 6นะครับ3 4 5 6นะครับเนาะต่อไปเป็นสูตร22นะครับ22นี่นะสลับกันเข้าสลับกันหลุดนะครับเนาะก็ผลในงวดที่แล้วนะเป็น5 5 0 8 1 1 2เนาะใครถูกบนล่างกันบ้างเนาะนะครับเนาะถ้าใครเน้นเด่น1ก็มาบนล่างเลยเนาะในงวดที่แล้วนะครับเนาะขอคนละ1คอมเมนต์กันหน่อยเนาะใครถูกบนล่างนะครับส่วนหาในที่ในหลัก10นะฮะก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วย8หลักหมื่นคูณ9นะฮะหลักหน่วยคูณด้วย3นะ8 5เป็น40 0คูณอะไรได้0นะครับ3 2เป็น6จะบวกกันนะครับ0ตัด0นะฮะเหลือ6ตัวเดียวเขียนนะฮะก็ได้6เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น7นะครับในที่ในหลัก10นะฮะส่วนในที่หลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสนคูณ3นะครับหลักพันคูณ7แล้วก็หลักหน่วยก็จะคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ3 5เป็น15นะครับ3 5เป็น15 8 7เป็น8 7 8 7เป็น56เนาะ แล้วก็8 2เป็น16 5บวกกันกับ6เป็น11นะ1บวกกับ6นี่ก็จะเป็นในที่7สูตรบอกลดแต้มนะ7 6 5 4และก็สูตร22นะฮะในที่ในหลัก10นะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ใน6กับ7นะครับ ในหลัก10ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็นในที่7 6 5 4นี่นะฮะก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะฮะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับทั้ง2สูตรนะฮะมีชนกันไหมในหลักหน่วยนะครับเหมือนในงวดที่แล้วนะฮะชนกันในที่ใน0 1 2นะครับชน3ตัวมันก็มาทั้ง1ทั้ง2เลยเนี่ยมันโอกาสมันมาเยอะถ้ามันชนกัน3ตัวล่าสุดก็ชนกันในที่ใน4 5 6นี่ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยต้องมี4มี5มี6แต่หลัก10เหมือนกันเลยเนาะถ้ามันเข้าก็แสดงว่า มาทั้ง2สูตรนะครับเนาะอ่ะนี่แหละแต่ที่แน่ๆติด4 5 6ไว้หวยลาวในงวดนี้หรือจะไปดูนะฮะในที่อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้นะสูตรนี้ก็ กลับมาเข้าแล้วนะครับ เนี่ยสูตรเนี้ย ถึงมันไม่เข้าหลักหน่วยก็มาอยู่เนาะซึ่งในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับก็อ่ะเจาะเข้าเลยนะครับนี่81นะครับ8118นะครับอ่ะมาดูขั้นตอนสูตรนะครับของในสูตรนี้สูตร6ชุดนะครับ นี่นะใช้มาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะแต่ก็สูตรนี้ก็ไม่ได้ใช้มาเยอะเหมือนสูตร2122นะ2122ใช้มาหลายงวดมากๆนะครับก็ผลงวดที่แล้ว5 0 8 1 1 2นะฮะ5 0 8 1 1 2เนาะอ่ะมี3สูตรนี้นะช่วงนี้หรือใครอยากได้สูตรใหม่2ตัวก็เม้นเข้ามาแล้วกันนะขอมาเดี๋ยวจัดให้นะครับหลักแสนนะครับคูณ5กับ7หลักหมื่นนี่คูณ3กับ5เนาะ หลักพันคูณ9เด้อนะฮะแล้วก็หลักร้อยคูณ7นะฮะหลัก10คูณ5 5 5เป็น25นะครับ7 5เป็น35นะครับ0คูณ3ได้0 0คูณ5ได้0นะครับ8 9เป็น72นะครับ1 7ได้7 1 5ได้5นะครับจะบวกกัน5บวก5เป็น10นะฮะก็2บวกกันกับ7เป็น9 9บวกกับ5เป็น14สูตรบอกลดแต้มนะฮะก็4ก็จะเป็น3ได้แล้วในหลัก10ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยก็จะนำนะครับในที่ในหลัก10คูณ5กับ9นี่ หลักหน่วยคูณ6นะเลขคงที่6 1 5ได้5 1 9ได้9นะครับ6 6 1เป็น6 6 2เป็น12นะครับเนาะ เกือบเป็น6 2เป็น18แล้วเกือบลงนะครับ จะบวกกันนะ5บวกกันกับ9เป็น14 4บวกกับ2นี่ก็จะเป็น6นะครับสูตรแบบเพิ่มแต้มเป็น6 7 8ล่าสุดนะฮะสูตรนี้หลัก10เป็น3กับ4นะฮะหลักหน่วยเป็น6 7 8นะครับก็ขอให้ ถูกอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับหลักหน่วยเป็น6 7 8ถ้าตัวเจาะไม่เข้าก็เน้นนะฮะ3ตัวมา1ตัวแล้วกันรู้สึกว่าจะมีชนกันในสูตร2 1 2 2อยู่เนาะนี่แหละในตรงนี้นะฮะ จับ2ตัวก็จะได้ในที่ใน3 6 3 7 3 8 4 6 4 7นะฮะแล้วก็4 8หวยลาวล่าสุดนะฮะเนาะอ่ะก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้หรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอในคลิปถัดไปแล้วกันนะจะมาสรุปให้ดูกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ